โป๊ยเซียน เทพเจ้า โชคลาภตามคติจีนโบราณ บทที่เจ็ด ฮั่นเซียนจื้อ ฮั่นเซียนจื้อ เซียนที่ไม่รู้จักค่าของเงิน ถ้ามีใครให้เงิน เขาก็จะหว่านเล่นบนถนน ตามเอกสารบางเล่มว่า ฮั่นเซียนจื้อ เป็นกำพร้าทั้งบิดาและมารดา ตั้งแต่ยังเล็กๆ ได้เป็นบุตรบุญธรรมของอาซื่อ หันบุกกง บางฉบับกล่าวว่า ฮั่นเซียนจื้อเป็นคนสมัยพระเจ้าเต็งจง แห่งราชวงศ์ถัง ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า และว่าเป็นหลานของฮั่งหู ปลัดกระทรวงราชประเพณี บางฉบับว่าฮั่นหูเป็นนักปราชญ์สมัยคริสต์ศตวรรษที่เก้า บางแห่งว่าราวคริสตศักราช แปดร้อยยี่สิบ หรือพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ตามประวัติกล่าวว่า ฮั่นเซียนจื้อมีนิสัยมักน้อย หรือนิสัยเซียน ชอบความสงบ ชอบอ่านหนังสือธรรมะ ไม่นิยมทางโลก ฉะนั้นเมื่อโตเป็นหนุ่มอาจจะหาภรรยาให้ ก็ไม่พอใจ อาหลานคู่นี้ดูจะไม่สบอารมณ์กันเสียเลย ฮั่นฮู่เคยว่ากล่าวตักเตือนให้ฮั่นเซียนจื้อตั้งใจเล่าเรียนหนังสือหลายครั้ง หวังจะให้เข้ารับราชการมียศถาบรรดาศักดิ์ ฮั่นเซียนจื้อกลับบอกว่าการเล่าเรียนของข้าพเจ้ากับของท่านไม่เหมือนกัน ด้วยอุปนิสัยของท่านกับข้าพเจ้าห่างไกลกันมาก ในฉบับภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่า
What you study is not what I want to study.
พูดง่ายๆ ก็คือสิ่งที่ท่านเรียนไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการเรียน คำตอบของฮั่นเซียงจื้อทำให้ฮั่นหูโกรธมาก แทบจะตัดขาดไม่นับเป็นหลานกันเลยทีเดียว วันหนึ่งฮั่นเซียนจื้อหนีอาออกจากบ้านไปเที่ยวสืบหาอาจารย์เพื่อจะได้สำเร็จเป็นเซียน ได้ไปพบกับฮั่นจงหลีกับหลี่ทงปิงเข้าก็ดีใจมอบตัวเป็นศิษย์ แล้วเลยพากันไปสำนัก เหล่งหันหวย อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า Han Xiangzื้อไปที่ตำหนักหนึ่ง เห็นผลก่อ หรือ ท้อสุกแดงน่ากิน จึงปีนป่ายขึ้นไปเก็บ เผอิญกิ่งที่เหยียบนั้นหัก ทับตัว Han Xiangzื้อตกลงมา ปรากฏว่าร่างกายมนุษย์หายไปกลายเป็นเซียน เมื่อ Han Xiangzื้อสำเร็จเป็นเซียนแล้ว ก็นึกถึงหันหูผู้เป็นอาว่าควรจะสำเร็จเป็นเซียนได้ แต่จะต้องหาวิธีทาง ให้หันหูมีศรัทธาเสียก่อน เผอิญในปีนั้นเกิดฝน แล้ง พระเจ้าแผ่นดินจึงโปรดให้หันหูทำพิธีขอฝน หันหูจะทำพิธีอย่างไร เรื่องมิได้กล่าวไว้ แต่ตามความเชื่อของจีนในสมัยโบราณที่มีพิธีการขอฝนหลายอย่าง เช่น สวดมนต์อ้อนวอนให้เทพแห่งฝน บันดาลให้ฝนตกลงมา ในสมัยโบราณเชื่อว่า เชื่อกันว่ามังกรเป็นผู้มีหน้าที่ให้ฝน ในวัดหลายแห่งจึงมีเทพมังกรประดิษฐานอยู่ในพงศาวดาร จีนเล่าถึงพญามังกรทำให้ฝนตก เกินไปจนท่วมไร่นาเลยถูกประหารชีวิตตามเรื่องว่าหันหูตั้งพิธีขอฝนอยู่หลายวัน ฝนก็ไม่ตกจนเจียนจะถูกถอนออกแล้ว Han Xiangzื้อจึงแปลง เพศเป็นโยคีถือป้ายบอกขายฝน เดินผ่านไปผ่านมา คนละอาคนทั้งหลายเห็นเช่นนั้น ก็นำความไปรายงานให้หันหูทราบ หันหูกำลังหมดปัญญา พอได้ข่าวเช่นนี้ก็ดีใจ รีบให้คนพาโยคีมาพบทันที และขอร้องให้โยคีช่วยขอฝน โยคีก็ช่วยทำพิธีให้ ฝนก็ตกลงมาหาบใหญ่ จนท่วมนองถนนหัน แต่หันหูก็ไม่ยอม เชื่อว่าเป็นอภินิหารของโยคี เชื่อว่าฝนตกนั้นเป็นด้วยพิธีของตนมากกว่า โยคีย้ำว่าฝนตกด้วยพิธีของตนเอง หันหูก็ว่ามีหลักฐานอะไรมาแสดง โยคีบอกว่ามีแน่ๆ ฝนที่ขอให้มาตกนี้ตกในที่กลางแจ้ง น้ำซึมดินเปียกลงไปลึกสามฟุตสามนิ้ว หันหูจึงสั่งให้คนขุดดิน ชันสูตรดูก็เป็นอย่างที่โยคีบอก จึงค่อยรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในอภินิหารของโยคีขึ้นบ้าง แต่ไม่มากนัก ต่อมาวันหนึ่งหานหูทำบุญวันเกิด มีคนเอาของขวัญมาอำนวยอวยพรกันเป็นอย่างจำนวนมากมาย ขณะที่กำลังดื่มเหล้าอยู่นั้น Han Xiangzi ก็เข้ามาคำนับอวยพรแก่หานหู แล้วนั่งบนโต๊ะร่วมกับแขกคนอื่นๆ หานหูนั้นมีทั้งความรักและความแค้นอยู่ช้านาน แล้วสบกับโอกาสคนมากๆเช่นนั้น ก็ถาม Han Xiangzi ว่าเจ้าได้เล่าเรียนวิชาการต่างๆมาหลายปีแล้ว วิชาความรู้ก็คงจะเก่งกล้าขึ้นมามาก อาอยากให้เจ้าแต่งฉันให้ดูสักบทหนึ่ง จะได้รู้ว่าความคิดของเจ้าน่ะลึกตื้นประการใด เพียงแต่ฉันบทเดียวจะบอกอะไรไป เขียนเสียสองสามทีก็ได้บทหนึ่งแล้ว แต่ไหนๆจะเขียนก็ให้มันดูโอนอาจบาดหูคนเล่น Han Xiangzi จึงเขียนเป็นทำนองอวดโหว่าตนนั้นมีฤทธิ์เหลือหลาย จะต้องทำการสิ่งใดก็บันดาลเอาได้ทั้งนั้น หานหูอ่านแล้วก็ออกจะหมั่นไส้ถามว่าที่แต่งนั้นจริงหรือเล่น ถ้าจริงดังนั้นก็ลองทำเหล้ามาเลี้ยงดูกันเป็นไร แล้วนำแล้วทำดอกไม้มาให้อาชมเล่นสักดอกหนึ่งก็ยังดี เรื่องทำเหล้ากับดอกไม้เป็นเรื่องง่ายๆ จดจือคนสมัยสามก๊กก็เคยทำดอกโบตันให้โจโฉมดูมาแล้ว Han Xiangzi ก็ยกไหเหล้าเปล่าๆมาตั้งไว้ตรงหน้าคนทั้งปวง ให้คนมองแบบเห็นแบบชัดๆ ไม่ปิดบังอะไร แล้วเอาอ่างทองคำมาปิดที่ปากไห ยกมือเปล่าให้ดูกันทั่วทุกคนว่าไม่มีเหล้าซ่อนอยู่ แล้วยกอ่างออกมาปากไห ปรากฏว่ามีเหล้ารสเข้มอยู่เต็มไห นี่ถ้าโรงงานสุราเมืองไทยได้ Han Xiangzi มาเป็นที่ปรึกษาก็คงจะรวยยิ่งขึ้นไปอีก เพราะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นอกจากจะหาไหเปล่าๆ ขวดเปล่าๆ เตรียมไว้เท่านั้น ทำเหล้าให้ดูแล้ว Han Xiangzi ก็เอากระถาง เอากระถางใส่ดินมาตั้ง แล้วก็เสกรดน้ำลงไปในดิน เพียงชั่วครู่ก็แลเห็นต้นไม้งอกขึ้นมา พอสูงได้ดูสักหน่อย หนึ่งก็ผลิตดอกออกผลคล้ายดอกพุตาน แต่มีสีเขียวแก่ ที่กีบมีตัวอักษรสีทองสิบสี่ตัว เป็นคำฉันซ้อนบท นายตันเสียนหมิง แปลเป็นไทยว่า เมฆมิดพนมชิป ทิศถิ่นมิเห็นกาย ด่านลำจะยากกาย หิมะท่วม อรุณอาชา หันหูอ่านแล้วก็ส่ายหน้าเขียนอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เรื่อง Han Xiangzi จึงว่าที่บันดาลให้เป็นตัวอักษรเกิดขึ้นบนกลีบดอกไม้นั้นเป็นเรื่องของอนาคต ต้องรอให้เหตุการณ์ขึ้นจะรู้ เรียกว่าเป็นคำทำนายล่วงหน้าก็แล้วกัน คนทั้งหลายที่ได้ฟัง Han Xiangzi พูดก็เห็นด้วย เวลาล่วงเลยไปหลายปี หันหูจึงได้ประสบกับเหตุการณ์ตามคำฉันนั้น เรื่องมีอยู่ว่าในราชการพระเจ้าเหงียนจง ครั้งราชวงศ์ถังตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ราชทูตที่ให้ไปเยี่ยมพุทธหัตถธาตุที่เมืองหงสาวดีได้เชิญพุทธหัตถธาตุมาถึงพระเจ้าเหงียนจง โปรดให้ประดิษฐานไว้ในพระราชวัง ถวายเครื่องสักการะบูชาสามวัน เหตุที่ให้ราชทูตไปเชิญมานั้น ก็เนื่องจากมีราชทูตต่างประเทศเข้ามาถวายเครื่องราชบูรณาการ แล้วกราบทูลว่าที่พระเจดีย์เมืองหงสาวดีมีพุทธหัตถธาตุครบกำหนด สามสิบ ปี จึงจะเปิดเจดีย์ให้ประชาชนได้เข้านมัสการครั้งหนึ่ง และปีที่เปิดพระเจดีย์จะเป็นปีที่ฝนสมบูรณ์ บ้านเมืองจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พระเจ้าเหงียนจงสนพระทัยตรัสถามว่าพระเจดีย์จะเปิดเมื่อไร ราชทูตก็ทูลว่าในปีหน้า พระเจ้าเหงียนจงก็รีบแต่ง รีบแต่งราชทูตนะผมให้ไปหงสาวดี และให้ไปยืมพุทธหัตถธาตุดังกล่าวมา เมืองหงสาวดีจึงกล่าวถึงนั้นเป็นเมืองมอญสร้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบหก อยู่ริมน้ำพะโค คนจึงนิยมเรียกกันว่าเมืองพะโค อีก ชื่อหนึ่ง พุทธหัตถ์ธาตุจะประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์องค์ใดในเมืองหงสาวดีไม่สามารถจะทราบได้ บางทีก็จะเป็นเรื่องเก่าๆแบบเดียวกันกับจดหมายเหตุของไทยที่ว่ามีพระเจ้าแผ่นดินกง กรุงศรีอยุธยา แต่งทูลไปสักการะสนานมัสการพระมาลัยเจดีย์ เมืองหงสาวดี ซึ่งนักโบราณคดีก็ยังแค้นใจอยู่ดี พระเจ้าแห่งจงทรงเลื่อมใสศรัทธาพุทธหัตถ์ธาตุเป็นอันมาก โปรดให้เชิญไปประดิษฐานตามวัดต่าง ตามวัดต่างๆ วันละ สองถึงสาม วัน เพื่อให้ประชาชนได้เคารพสักการะโดยทั่วถึงกัน เมื่อครบกำหนด จะได้เชิญกลับคืนไปเมืองหงสาวดี พวกขุนนางและราษฎร ก็พากันไปกราบไหว้สักการะบูชา เว้นแต่หันหู ซึ่งในเวลานั้น เป็นปลัดกระทรวงเมืองไม่ใคร่ศรัทธา ถึงกับทำหนังสือกล่าวติเตียนว่ากระดูกนิ้วมือ พระพุทธเจ้าที่เชิญมานั้นไม่สมควรจะนับถือว่าจะเอาไปเผาไฟ หรือ ทิ้งน้ำเสียดีกว่า คนชั้นลูกหลาน จะได้ไม่หลงเชื่อต่อไป พระเจ้าแห่งจงทรงทราบเนื้อความในหนังสือนั้นแล้วกริ้วเป็นอันมาก ทรงให้ลง พระราชอาญาอย่างหนัก แต่ขุนนางผู้ใหญ่ได้ช่วยกันกราบทูลขออภัยโทษ เพราะเห็นว่าหันหูเป็นคนซื่อตรง พระเจ้าเหียนจงก็ยังทรงให้ เอ่อ เรียกว่าทรงให้อภัยอยู่นะผม แต่ แต่ได้เนรเทศไปกินเมืองเชียนเหวียน แต้งจิ๋ว ซึ่งเป็นเมืองกันดารในฉบับภาษาอังกฤษ ว่าเมืองเช่าโชในมณฑลกวนตุ้ง เมืองหันหูออกจากเมื่อหันหูนะผมออกจากเมืองหลวง เดินทางไปจวนจะถึงเมืองด่านล่ำและเขาชิงเหนียน ในฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งว่าประตูเมืองรั่น แลนด์ซิตี้ ครึ่งทางที่จะไป ชิเอาโช นั้นเป็นฤดูหนาว หิมะตกเต็มไปหมด ทั้งม้าทั้งคนต่างกันหนาวเหน็บแทบจะแข็งตาย ไปด้วยกัน หันหูอายุมากแล้ว พอมากระทบอากาศเย็นก็แทบหมดสติ ในขณะนั้น หันหูเห็นคนวิ่งผ่าหิมะเข้ามายืนคำนับ แล้วถามว่าท่านยังจำฉัน สองบทที่ปรากฏอยู่บนกลีบดอกไม้ในวันเกิดของท่านได้หรือไม่ หันหูเห็นหน้าคนถามก็จำได้ว่าเป็น Han Xiangzื้อผู้เป็นหลานชายจึงถามว่าที่นี่เป็นตำบลใด Han Xiangzื้อก็ตอบว่าที่นี่คือ ด่านลำ ที่มีกล่าวไว้ใน ฉันบทนั้น หันหูได้ฟังก็ถอนใจใหญ่แล้วว่า อันเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายของคนทั้งปวงนั้น พระเจ้าได้ ตรงกำหนดไว้แล้ว ใครเลยจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้ากรรมตามมาทันก็ได้รับผลร้าย ถ้าบุญส่ง กุศลสนองก็ได้รับผลดี เป็นสิ่งแน่ชัด แต่ฉันสองบทในกลีบดอกไม้นั้นยังไม่เต็มบท อาจจะแต่งเติมเพิ่มเติมให้เต็ม Han Xiangzื้อเป็นเซียนมักน้อยที่ผมเชี่ยวชาญในเรื่องของเอ่อเรียกว่าเชี่ยวชาญเลยนะผมในเรื่องของการดนตรีนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน ครั้งถึงรุ่งเช้า Han Xiangzื้อได้ ให้ยาห่อหนึ่งแก่หันหูแล้วกล่าวว่ายานี้กินเม็ดหนึ่งก็อาจจะทนหนาวทนร้อนไปได้ปีหนึ่งขอให้อากินยานี้แล้วจะได้ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย อันใดจะเดินทางไปถึงเมืองเซี่ยนเหวียนได้โดยปลอดภัยในและในไม่ช้าก็จะได้กลับคืนไปเมืองหลวงในวันนี้จะขอคำนับลากลับไปก่อนหันหูเห็นหลานจะลากลับไปก็เสียใจถามว่า แล้วอีกเมื่อสักเมื่อไรจะได้พบกันอีก Han Xiangzื้อก็ตอบว่ายังไม่ทราบเรื่องของอนาคตกำหนดได้ยาก พูดแล้วก็คำนับเดินลับหายไป รูปของ Han Xiangzื้อนั้นนิยมทำเป็นรูปกำลังเป่าขลุ่ยนักดนตรีถือเป็นเซียนอุปถัมภ์พากันสักการะบูชา Han Xiangzื้อเป็นผู้ที่ไม่รู้จักค่าของเงินถ้ามีใครให้เงินเขาก็จะหว่านมันเล่นบนถนนไม่สนใจใยดี แม้แต่อย่างใด อันเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายของคนทั้งปวงนั้น พระเจ้าได้ ตากำหนดไว้แล้ว ใครเลยจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้ากรรมตามทันก็ได้รับผลร้ายถ้าบุญส่งกุศลสนองก็ได้รับผลดี เป็นสิ่ง แน่ชัดหันหูครับจบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่แปดกันนะครับผมของเซียนทั้งแปดนะผมก็ หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะครับผมด้วยภาษาที่เป็นเป็นภาษาจีน ปกติภาษาไทยผมก็โทอาโทอาแล้วนะผมยังไงกราบขออภัย กับขอบารมีพระโพธิสัตว์มัชชุศรีบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ